ฮะ
ไปร่วมกันได้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะแหมมาดูของสวยๆงามๆนะคือเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงเวทีประกวดสาวประเภท
ใช่ครับ ครับ
2ไม่ได้มีแค่นางโชว์หรือว่าลักษณะการโชว์ที่มาแบบเต้นรำหรือมาเขาเรียกว่าอะไรล่ะร้องเล่นเต้นรำไม่ค่อยมีแล้วนะ
อืม ลิป ลิปซิง อ่า ครับอ้าวทำไมอย่างนั้น
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีทักษะเฉพาะตัว
อ๋อ
ซึ่งถ้าคุณได้เห็นเนี่ยคุณอาจจะอึ้งในความสามารถนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะก็มีล่าสุดมีน้องๆมิสมิโมซ่านะคะอย่างน้องนัทนิสามณีเนี่ยชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะคะมาเยี่ยม
ครับ
Thai PBS ค่ะคือพอได้ชวนคุยเนี่ยยิ่งรู้จักเสน่ห์ของสาวประเภท2เพราะว่าพวกเธอมีความสามารถนะคะ
อือหือ
วันนั้นแหละค่ะจะทำเอาทีมงานนะใน Thai PBS นี่ถึงกับทึ่งในความงามไปตามๆกันแล้วพอเห็น
ขนาดนั้น
หุ่นที่สูงยาวขาวชะลูดแบบนี้ก็เอ๊ะผู้หญิงหรือเปล่า
เอ้า
ยังไงนะคะจนผลสุดท้ายก็รู้ค่ะว่าน้องๆนี่เป็นสาวประเภท2นะคะมิสมิโมซ่าค่ะที่มาเยี่ยมเราที่
<laughs> ครับ
Thai PBS นะคะชวนไปเที่ยวงานวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์นี่แหละไป Mimosa Pattaya นะคะวันนั้นเนี่ยเขาจะมีคู่รักไม่จำกัดเพศกับคุณอาทิตย์มาลอดซุ้มแต่งงานที่ยาวที่สุดในประเทศกว่า300 เมตรคุณชวนภรรยาไปได้นะ
ครับ โอ้โห ฮะ
เขาไม่จำกัดเลยได้หมด
โอเคโอเค
นะคะ
เอ๊ะยังไง
แล้วก็ที่เห็นสาวๆเดินสายมาโปรโมทแบบนี้คือต้องชนะจากเวทีประกวด Mimosa Queen Thailand มานะคะ
ครับ
เวทีนี้ไม่ได้วัดแค่ความงามแต่ว่าความสามารถต้องเตะตาซึ่งแต่ละคนเนี่ยจบระดับปริญญาตรีทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
อย่างน้องนัทเนี่ยชื่อจริงวนิสามณีเลิศวงพงศ์นะคะคนนี้ชนะเลิศคือที่มาเยี่ยมเราเนี่ยวัย 22 ปีเท่านั้นนะคะคือเธอเนี่ยมาพร้อมความสามารถ
อืม ความสามารถยังไงฮะ
ซึ่งคุณเห็นได้เลย
เอ๊ะ
อาจจะงง
นั่นน่ะสิ
ไปดูไหมคะเห็นเลยอะแค่เดินเข้ามาก็เห็นความสามารถของเธอเลยค่ะ
อ่า
ให้ดูเนี่ยนะคะไม่ได้ดูผิวขาวๆ
อ่า
ให้ดูชุดที่ใส่มาคือเธอออกแบบเองทั้งชุดเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
มีความ feminine ก็คือผู้หญิงเนี่ยด้วยการใส่เนี่ยเห็นไหมช่วงที่โปร่งๆนะคะเป็นช่วงไหล่ช่วงเอวช่วงสะโพกเนี่ยก็ทำให้ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะแล้วก็ชุดที่เธอชนะการประกวดเนี่ยเธอก็ออกแบบเองทั้งหมดด้วยนะคะ
อืม
ไปฟังเธอไหมคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยไอการใช้ความสามารถเนี่ยในการประกวดเนี่ยมันช่วยได้แค่ไหนค่ะ
อืม
เรื่องของเสื้อผ้าสามารถช่วยได้ อย่างเช่น เราอาจจะดูรูปร่างไม่โปร่งมากก็ออกแบบชุดให้เราดูผอมลง หน้าอกเราอาจจะมีไม่อย่างที่กรรมการต้องการ ก็สามารถให้ชุดเนี่ยช่วยได้ ซึ่งนัทว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนัทว่าเกินครึ่งด้วยซ้ำที่นางงามสามารถชนะได้เพราะว่ามีชุดที่สวยค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมต้องการจากสาวประเภทสองไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกอย่างเดียว แต่เรียกได้ว่าเราต้องสามารถมีจิตสาธารณประโยชน์ที่เรียกว่าคืนประโยชน์คืนสู่สังคมได้ เพราะต้องพูดเลยค่ะว่าพวกเราจะไม่มีจุดยืนที่ได้รับโอกาสดีขนาดนี้ ถ้าสังคมให้โอกาสเรา แต่วันนี้เนี่ยเราได้โอกาสนั้นมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ยืนสวยอย่างเดียว แต่ต้องเรียกได้ว่าสวยอย่างมีคุณค่า สวยที่ต้องว่าพร้อมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ
ค่ะ แหมวันนั้นที่ฉันสัมภาษณ์ก็อายไปพักหนึ่ง
ทำเทคนิคภาพไปแล้วค่ะ แล้วก็ส่ง
ฮะ
สวยจริง
ช่าง
รู้สึกโกรธแม่นิดหน่อย
ๆ นะคะก็คือไม่ใช่แค่เห็นอย่างนี้แล้วจะมาบอกว่าเอ๊ะเธอเก่งนะแต่ว่าเราพาย้อนไปดูหน่อยดีกว่าค่ะว่าเธอเนี่ยเรียนภาควิชาออกแบบแฟชั่นปี 4 ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นงานออกแบบของเธอค่ะออกแบบหลากหลายเลยไปดูลายเส้นเธอหน่อยค่ะนี่คุณอาทิตย์เห็นไหม
อือหือ
ทุกครั้งเธอบอกว่าก็ไม่รู้ทำไมต้องเป็นการ์ตูนผู้หญิงสาวมั่นผมฟูแบบนี้แต่ทุกครั้งที่วาดก็จะได้ลายเส้นแบบนี้นะชอบวาดมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะลงรายละเอียดเยอะๆนะคะอย่างชุดนี้ค่ะล่าสุดเป็นชุดตัวจบในการเรียน
อืม
thesis ของเธอนะคะ
ครับ
รู้ไหมว่าแรงบันดาลใจน่าสนใจมากๆมาจากลายกรงนกหัวจุก
มาจากไหนฮะ โอ้โห
<laughs> ซึ่งเธอลงพื้นที่
แล้วกลายเป็นชุดอย่างเมื่อกี้เหรอ
ใช่ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะเพราะว่าปี
ครับ
4 ของมศวเนี่ยเขาจะให้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาแล้วมาออกแบบชุดน่าสนใจมากเลยนะคะแล้วก็ยังคงความเซ็กซี่คือเมื่อกี้จะเห็นว่าเธอจะชอบใช้พวกผ้าโปร่งเน้นความเซ็กซี่ของช่วงเอวช่วงสะโพกนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ยังเรียนไม่จบค่ะแต่ว่ามีงานทำแล้วก็คือหุ้นกับเพื่อนเปิดร้าน คือตะเวนออกประกวดนะคุณอาทิตย์แต่ละเวทีได้ตังค์มาก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็ไปเปิดร้านอยู่ที่The
อืม
Nine ใช่ไหมคะ
ก็คือมาสร้างฝันของตัวเองนะ
มาต่อยอด
ต่อยอด
และลูกค้านะคะขายออนไลน์ด้วยลูกค้านี่มีทั้งคุณตุ๊กกี้นะที่อยู่ในวงการบันเทิงน้องใยไหมหมออ้อยก็เป็นลูกค้าของเธอทั้งนั้นนะคะต้องบอกว่ามีความสามารถนะคะส่วนอีกหลายคนที่มาเยี่ยมเรานะคะก็เรียนจบระดับปริญญาตรีทั้งนั้นมีทั้งนิเทศศาสตร์เรียนนาฏศิลป์ก็มีนะคะ
อืม โอ้โห
เพราะว่าทุกคนบอกว่าตอนนี้ต้องใช้ความสามารถใช้การศึกษาเข้ามาแล้วแหละถึงจะเป็นที่ยอมรับมีจุดยืนในสังคมคนนี้สวยไหมคะ
แม่
หน้าตาคล้ายดาราสักช่องหนึ่งหลายสีช่องหลายสี
ใช่ครับ ไม่ก็ไม่หลายเท่าไหร่นะ
เหรออาจจะแสดงว่าเราคิดคนละช่องแล้วตอนนี้
อาจจะช่องน้อยสีหรือเปล่า จริงป่ะ
จริงนะคะไปฟังเธอค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะกับการใช้ความสามารถตรงนี้ค่ะ
ค่ะอย่างหนูเนี่ยค่ะเรียนวิทยาการจัดการก็คือการบริหารการจัดการก็อย่างเช่น การบริหารจัดการของตัวเองนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างทำตัวยังไงการวางตัวยังไง แล้วก็การบริหารในการเรียนการทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแยกแยะออกให้ถูกอะค่ะ
เนี่ยค่ะโอ้พอตัดน้องแล้วตัดเข้าดิฉันเลยแม่
<laughs> นิดหนึ่ง
<laughs> นะคะนิดนึงก็ได้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องนัทนะคะอยากให้เป็นกำลังใจเชียร์เธอด้วยเพราะว่าช่วงกลางปีนี้เธอจะเป็นตัวแทนจากเวที
ครับ
Miss Mimosa Thailand นี่แหละไปประกวดในเวทีสาวประเภท 2 ระดับโลกเลยแต่ว่าเป็นที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ครับ
ก็ร่วมลุ้นนะคะส่วนผลงานด้านแฟชั่นของเธอแน่นอนว่าพอเรียนจบปุ๊บอาจารย์ให้เกรดจะมีการจัดเวทีเดินแฟชั่นเดี๋ยวพวกเราจะไปนำผลงานเต็มๆของเธอ
อ่า มาให้ดูอีกทีนะ
มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะน่าสนใจเนาะแล้วคุณอาทิตย์ล่ะคุณมีอะไรต่อ
ครับผม อ่ะ มาต่อกันที่อีกงานหนึ่ง